สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาวิธีการติดตั้งเสาเอครับในรถตัวเตี้ย เพราะเดิมๆมันจะไม่มีมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นเรียบๆมาอย่างงี้ แต่เราจะเอาของตัว Highlander นะครับ หรือตัวสูงใส่ ไปเริ่มกันเลย นี่ครับอันดับแรกดึงออกมาเลยครับ แค่นี้เองง่ายๆ ขอปิดประตูก่อนร้อน ต่อไปครับ อันนี้เป็นมือสองนะไม่ใช่ของใหม่ เหล็ก น็อต นี่ครับแล้วมันจะมีรู เห็นไหมมีรูรอทุกคันไอ้คันนี้เป็นตอนเดียวนะ ตอนเดียวยังมีมารอเลย นี่ครับน็อตขันเข้าไป เพื่อความแข็งแรง ไหนวะ เสร็จแล้วก็เอาพลาสติกเนี่ยครับใส่เลย ไม่เข้าวะ
ข้างบนยังไม่ตรง
เนี่ย เสร็จแล้วเอาไม่ใช่ครับหยอกหยอก เหมือนกันขันน็อต ปึ๊บ ไหนวะ ตรงไหมเนี่ย มีเกลียวอีก แป๊บนึง อะไรวะ แป๊บนึง
หมุนผิดด้านเหรอ
เกลียวมันเสียแป๊บนึง ปึ๊บ เรียบร้อยครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อย ลองโหนดู แน่นตึบไม่มีหลุด ก็ เป็นคลิป ติดตั้งครับในคลิป เหมือนวิดีโอใน YouTube ไม่เห็นนะ ก็เลยทำ
อ๋อไม่มีคนทำ
ก็เรียบร้อยครับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ กดติดตามไว้ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ